ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยพบว่าคดีค้ามนุษย์ลดลงถึง สาม เท่าตัว ในระยะเวลาไม่ถึง หก เดือน หลังจากเจ้าหน้าที่ใช้มาตรการประชาสัมพันธ์ และจับกุมกลุ่มนายทุน และนายหน้า เพื่อตัดวงจรการค้ามนุษย์ ติดตามได้จากรายงานของคุณนิติทัศน์ถาวรกูลครับ
หลังจากไทยถูกจับตาเรื่องปัญหาการค้ามนุษย์ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างเฉียบขาด โดยเฉพาะเรื่องการหลอกลวงแรงงานต่างด้าวมาทำงานในหลายรูปแบบ เช่นขอทาน ใช้แรงงาน และการค้าประเวณี ซึ่งพบว่ามีมากที่สุด โดยการทำงานเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้เป็นแบบบูรณาการร่วมกัน คือตำรวจทุกหน่วยงาน เช่นปคม สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่จะเริ่มตั้งแต่การประชาสัมพันธ์ ให้นายจ้างทราบถึงความผิดในการบังคับใช้แรงงาน จนไปถึงการสอบสวนจับกลุ่มนายจ้าง และให้การช่วยเหลือคนต่างด้าวกลับประเทศ ที่สำคัญยังสืบสวนจับกลุ่มกลุ่มนายหน้า ซึ่งพบว่ามีทั้งคนไทยและต่างด้าวที่นำพาคนต่างด้าวเข้ามาขายให้กับนายทุน เพื่อตัดวงจรการค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์เกี่ยวกับเรื่องทางเพศค้ามนุษย์เกี่ยวกับเรื่องขอทานเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องของกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยก็ดูแลอยู่นะครับเพราะว่าในกฎหมายค้ามนุษย์เนี่ยจะมีคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์คณะกรรมการประสานงานซึ่งนี้เป็นไปตามกฎหมายก็บอกให้คณะกรรมการชุดนั้นเนี่ยนะครับซึ่งมีท่านนายกหรือรองนายกที่รับมอบหมายเนี่ยนะครับดูแลเนี่ยนะครับก็ก็ไปดูแลเรื่องค้ามนุษย์จากการทางเพศคือค้าประเวณีกับเรื่องขอทาน
นอกจากการปราบปรามการค้ามนุษย์แล้ว รัฐบาลยังได้สั่งการให้จัดระเบียบแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทย และได้จัดให้ทุกจังหวัดขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว เพื่อให้ทราบจำนวนชาวต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยอย่างชัดเจน ซึ่งนอกจากจะเป็นการป้องกันปัญหาแรงงานแฝง แล้วยังเป็นการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวไม่ให้ถูกนายจ้างกดขี่จ้างงานอย่างไม่เป็นธรรม และยังได้สวัสดิการเช่นการรักษาพยาบาลโดยทันทีที่มาตรการทั้งหมดเริ่มดำเนินการทำให้ไทยได้รับคำชมจากนานาชาติ เนื่องจากมีการจัดการแรงงานต่างด้าวได้อย่างเป็นระบบตามหลักมนุษยชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีคดีการค้ามนุษย์ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คดี แต่ขณะนี้เหลือเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบหก คดีเท่านั้น ส่วนการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว มีแรงงานต่างด้าวจดทะเบียนแรงงานทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสน คน เป็นชาวพม่ามากที่สุดเกือบ เจ็ดแสน คนจังหวัดที่แรงงานลงทะเบียนมากที่สุดคือ กรุงเทพมหานครประมาณ สามแสน คน และอาชีพที่แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานมากที่สุด คือก่อสร้าง นิติทัศน์ ถาวรกูล ห้องข่าว เอ็น บี ที
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้า